แบบไม่มั่นใจแล้วอะไปโรงเรียนก็กลัวนะคะเพราะไม่รู้ว่าจะเกิดมีการเปิดฉากปะทะกันอีกเมื่อไหร่
อืม ค่ะ
นอกจากชายแดนแล้วกลับเข้ามาในกรุงเทพตอนนี้การเมืองก็เดือดเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะคู่ของคุณไผ่ลิกกับคุณไอซ์รัชนกอ่ะเดี๋ยววันนี้ไล่เรียงกัน
ค่ะ หลายประเด็นเลยนะคะ ก่อนอื่นไปเริ่มที่สระแก้วก่อนเมื่อวานนี้เป็นวันแรก ที่เริ่มมีการปักหมุดชั่วคราว เป็นความร่วมมือกันระหว่างไทยกัมพูชาตามข้อตกลง เมื่อวานใช้วิธีการบินโดรนสำรวจนะคะ หลายคนก็มีการจับตาดูกันว่าสุดท้ายเนี่ยกัมพูชาจะบิดพริ้วหรือไม่จะมาตามนัดหรือเปล่า
ค่ะ
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้มานะคะ แล้วก็มีคณะผู้แทนนานาชาติผู้ช่วยทูตทหารลงพื้นที่สังเกตการณ์ด้วยค่ะไปดูบรรยากาศที่บ้านหนองหญ้าแก้วจังหวัดสระแก้วเมื่อวานนี้มีการลงพื้นที่กันนะคะพลโทธีรนันท์นันทขว้างเจ้ากรมข่าวทหารบก ในฐานะผู้แทนกองทัพบกนี่นำคณะทูตของทหารฝ่ายต่างๆนะคะประจำประเทศไทยจาก สิบเจ็ด ประเทศ ยี่สิบ ท่าน รับฟังบรรยายสรุปการติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่สระแก้ว ช่วงหนึ่งของการบรรยายพันเอกบัญชาชาญฉลาด รองผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาบรรยายถึงเรื่องของการเดินหน้าสำรวจ และวางหมุดชั่วคราวก็เป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องเลื่อนประชุมครั้งหนึ่งสุดท้ายก็สามารถทำได้ จะวางจุดแรกนะคะบริเวณหลักเขตที่ สี่สิบสองถึงสี่สิบเจ็ด วันเมื่อวานเนี่ยก็ถือเป็นวันแรกของการบินสำรวจโดยใช้โดรน ซึ่งฝ่ายกัมพูชาก็มาตามนัด และร่วมใช้โดรนบินสำรวจตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา ใช้เวลาประมาณ ห้า วันนะคะ คาดการณ์กันเอาไว้ จากนั้นจะนำข้อมูลเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ใช้เวลาประมวลอีก สอง วัน แล้วก็จะเริ่มลงพื้นที่วางหมุดชั่วคราว คาดว่าใช้เวลาประมาณ สิบห้า วันต่อ หนึ่ง ช่วงโดยเฟสแรกนะคะ คือช่วงระหว่างหลักเขตที่ สี่สิบสอง ถึง สี่สิบสาม ระยะทางประมาณ เจ็ด กิโลเมตร รวมเวลาทั้งหมดเนี่ยคาดการณ์กันเอาไว้ที่ สาม สัปดาห์ หากไม่มีอุปสรรคอะไร อันนี้ต้องขีดเส้นใต้ เพราะว่าเราเองก็ต้องดูท่าทีฝ่ายกัมพูชาด้วย ส่วนแผนของกระบวนการวางหลักหมุดชั่วคราวตั้งแต่หลักเขตที่ สี่สิบสอง ถึง สี่สิบเจ็ด รวมระยะทางประมาณ สิบสี่จุดสาม กิโลเมตร คาดว่าต้องใช้เวลาดำเนินการทั้งสิ้นประมาณ หกสิบ วัน อย่างไรก็ตามเมื่อมีการวางหมุดย่อยทุก ห้าสิบ เมตร ทั้งเส้นสีน้ำเงินและเส้นสีแดงของฝั่งกัมพูชา ก็เส้นเขตแดนที่เราทั้งสองฝ่ายยึดถือ จะช่วยสร้างแนวเขตที่ชัดเจนอย่างไม่เคยมีมาก่อน โดยหลังจากที่มีการปักหมุดเสร็จแล้ว หากพบว่ามีประชาชนชาวกัมพูชาอาศัย ล้ำเข้ามาในดินแดนไทย พื้นที่เหล่านั้นจะต้องถูกคำสั่งนะคะให้อพยพกลับไป ฝั่งกัมพูชาต้องทำตามข้อตกลงร่วมกันของทั้งสองชาติทั้งนี้ผลการประชุมในช่วงแรกปรากฏว่าไม่เจอปัญหาอะไร สามารถทำงานร่วมกันได้ โดยในช่วงท้ายของการประชุมทางฝั่งกัมพูชาก็มีการขอรังวัดที่ดิน ซึ่งรุกล้ำเข้ามาในฝั่งไทย แต่ฝั่งไทยไม่ยอมนะคะ เพราะว่าอยู่นอกเหนือของข้อตกลง ทำได้แค่เพียงการวางหมุดชั่วคราว เรื่องที่ทางกัมพูชาขอเพิ่มเติม ตอนนี้อยู่ในกระบวนการของการพูดคุยร่วมกันต่อไปค่ะ
ซึ่งผลการประชุมในช่วงแรกก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ สามารถทำงานร่วมกันได้ครับ
Which the meetings at first there were there weren't any problems. We can work together.
แต่ในช่วงท้ายของการประชุมเนี่ยทางฝ่ายกัมพูชาก็ขอที่จะทำการรังวัดที่ดินที่ทางประชาชนของกัมพูชาเนี่ยลุกล้ำเข้ามาทางฝั่งไทย ซึ่งอยู่นอกเหนือข้อตกลง แล้วก็ไม่ได้อยู่ในกระบวนการของการปักหมุดชั่วคราว
But after, before the meeting ended, the Cambodian authorities wanted to land survey into the lands that Cambodian people were crossed the borderline into Thai territory, which is not in the, which is not what we talked about and is not in the way of temporary border marks.
ซึ่งทางเราก็ได้ปรึกษาหารือกับทางหน่วยเหนือแล้ว ก็แจ้งว่าไม่ยินยอม ให้ทำได้เพียงแต่การปักหมุดชั่วคราวก่อนในขั้นตอนนี้ ส่วนเรื่องที่ขอเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยขอให้เป็นกระบวนการการตกลงร่วมกันต่อไป
โดยหลังจากที่คณะทูตทหารนานาชาติรับฟังการบรรยายเสร็จสิ้นค่ะ ก็พากันลงพื้นที่นะคะ ไปที่ด่านพรมแดนคลองลึกอรัญญประเทศตรงทางรถไฟ ไปตรวจสอบพื้นที่แล้วก็ปฏิบัติการการแก้ปัญหาสแกมเมอร์ ซึ่งกองกำลังบูรพารายงานว่าไปตรวจพบแหล่งสแกมเมอร์ฝั่งกัมพูชาถึง ยี่สิบเจ็ด จุด โดยเฉพาะปอยเปต สิบ จุด มีแรงงานไทยแรงงานต่างชาติรวมแล้วเนี่ย สามสิบ คนต่อจุด มีการสั่งตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ตสกัดแก๊งสแกมเมอร์ไปแล้วขณะที่ทูตทหารสหรัฐบอกว่าปัญหานี้เป็นเรื่องใหญ่นะคะ กระทบไปทั่วโลกจริงๆ แล้วก็สอบถามไทยว่าอยากได้ความร่วมมือเพิ่มเติมจากนานาชาติหรือไม่ แล้วอยากได้ในทางไหนบ้าง ทางกองกำลังบูรพาก็เลยฝากไปค่ะ บอกว่าอยากให้เน้นประสานให้กัมพูชาเนี่ยเอาจริงเอาจังหน่อย จับกุมขบวนการเหล่านี้ให้ได้ และให้นานาชาติช่วยกันค่ะ กดดันกัมพูชานะคะ ให้เดินหน้ากวาดล้างกลุ่มคนเหล่านี้นอกจากนี้ทางด้านของคณะทูตทหารนานาชาติก็เดินทางไปที่บริเวณบ้านหนองจานค่ะ ไปฟังการบรรยายผลการเก็บกู้ทุ่นระเบิดด้วยนะคะ ช่วงเขตที่ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด กองกำลังบูรพาเนี่ยเคลียร์ฝั่งไทยไปได้แล้วนะประมาณเกือบ สี่หมื่น ตารางเมตรนะคะ แต่พื้นที่ล้ำ เอ็ม โอ ยู เนี่ยยังไม่สามารถทำได้ เพราะกัมพูชายังขวางอยู่ค่ะ ไม่ยอมรับด้วย ใช้รถถักถางเครื่องตรวจโลหะสุนัขทหารเข้าไปในในพื้นที่เพื่อการปฏิบัติหน้าที่นะคะจากนั้นคณะทูตทหารเนี่ยก็ได้มีการเดินทางต่อไปที่บ้านหนองยาแก้วค่ะ ไปรับฟังรายงานเหตุปะทะชายแดนเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน หลังจากถูกกัมพูชายิงเข้ามาใส่บังเกอร์ของเรา แล้วก็พาไปดูเลยนะคะเนี่ยรอยกระสุน วิถีกระสุน ทหารเขารู้อยู่แล้ว เขาเห็นปุ๊บเนี่ยเขาก็รู้แล้วว่าทิศทางการยิงเนี่ยมันมาจากตรงไหนก็พาไปให้เห็นของจริงเลยนะคะ
ค่ะมีความเห็นจากพันเอกโจชัวโรดิเกสผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบกสหรัฐประจำประเทศไทยด้วยนะคะระบุเรื่องของปัญหาแก๊งสแกมเมอร์ในกัมพูชา ก็ระบุว่าต้องอาศัยความร่วมมือทั้งระหว่างไทยและกัมพูชารวมถึงองค์กรระหว่างประเทศเช่น ยู เอ็น และหน่วยงานด้านกฎหมายต่างๆ โดยต้องเน้นไปที่การสอดส่องตรวจสอบและกวาดล้างเครือข่ายดังกล่าว โดยการลงพื้นที่ชายแดนในครั้งนี้ถือเป็นโอกาสสำคัญที่จะเห็นสถานการณ์จริง ช่วยให้สามารถอธิบายมุมมองของไทยและถ่ายทอดข้อมูลกลับไปยังผู้นำสหรัฐที่กรุงวอชิงตัน เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจ และให้คำปรึกษาที่แม่นยำขึ้นด้วย ทางนี้เจ้าหน้าที่ของสหรัฐจะประสานงานกับฝั่งกัมพูชาเช่นเดียวกัน เพื่อให้คำแนะนำและสนับสนุนทั้งไทยรวมถึงกัมพูชาในการแก้ไขปัญหา ท่านก็ย้ำนะคะ บอกว่าเป้าหมายสูงสุด คือให้ทั้งสองประเทศแก้ไขปัญหาชายแดนอย่างสันติ และปฏิบัติตามข้อตกลงสันติภาพที่ลงนามณกรุงกัวลาลัมเปอร์ค่ะ